สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะขณะนี้ก็ประชันความหล่อกันนะคะลุงลุงพลกับลุงจิมมี่นะคะ
ยิงยิงก็ไม่สนเรา มันคนจน
นี่
หน้ามน
นี่
จึงไม่มอง
อย่า
แล้วเดี๋ยวมันจะติดเหลืองมันจะติดเหลือง ได้
ลุง
โอ้ยไม่น่าเลย ไม่น่ามาเลย
ลุงจิมมี่
อะไร
นี่ลุงน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้
มาอย่าลืมนะครับปลาร้านะครับถ้าสั่งปลาร้าครับปลาร้าพ่อดาวบ้านดอนนะครับท่านทำปลาร้านะครับ
เขาเรียกอะไรไม่
ผมไม่รู้ว่าอยู่ช่องไหนนะแล้วพ่อช่องพ่อดาวน่ะนะครับพ่อดาวก็มา อ่ามาที่บ้านลุงพลนะครับ
อ่าอ้าวเต้นหน่อยเต้น
อ่า พ่อเฒ่าพ่อแก่ที่อารมณ์ดีมากๆนะครับ
ไม่ได้กินแล้วลุง
ครับ
ขนมไม่มี
ไม่มีมี โรยงา
ครับ ร้อยคน
สองหล่อผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะ
ครับมีคนมาสิบสองคนค่ะใครเอ่ย
ขอบคุณ
เพนเพนเพน
ขอบคุณ
เพนเพนคืออะไรเพนปากกา
ขอบคุณ เอฟ ซี ช่องจันหอม
ฝากช่อง
กกอก นะคะ
ไร่นาฟ้าใสด้วยค่ะลุง ทำเกี่ยวกับเกษตร ช่วยกันหน่อยค่ะเพิ่งมีคนตาม คนตามสิบสอง สองคนเองโอ้ยอยากกินน้ำ
น้ำ
น้ำขวดนะครับ นี่นี่น้ำนี่นี่นี่
น้ำเนี่ย กินข้าวเหรอ
น้ำเย็นไม่ได้น้ำเย็น
อะไร
เสลด
เจียว เจียวแมงดากับ แมงสดิ้ง
นะครับอ่ะก็ จากคุณเพนเพนนะครับคุณเพนเพนเพนนะครับเพนเพนเว้นวรรคเพนนะครับบอกว่าฝากช่อง ไร่นาฟ้าใสด้วยค่ะลุงนะครับทำเกี่ยวกับเกษตรนะครับช่วยกันหน่อยนะครับเพิ่งมีคนติดตามสิบสองคนนะครับ
ใจเย็นๆนะครับใครที่สั่งเสื้อป้ามาครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ยาย่านะครับ
ได้รับแน่นอน
ก็ <coughs> ก็ฝากด้วยนะครับเกี่ยวกับงานเกษตรนะครับแล้วก็ใครอยากได้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรเนาะถ้าช่องไหนที่เขาทำ เกษตรนะครับเกษตรพอเพียงแล้วก็มีการ ให้ความรู้แบบวิทยาทานนะครับคือการให้ส่งมอบ ผ่านความรู้นะครับก็ยินดีนะครับยินดีนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวลุงพลจะพา
อันนี้ลุงก็
นะครับไป
กำลังอ่านนะคะ
หาท่านนะที่บ้านเลยนะครับ
นี้
น้ำรสชาติเหมือนน้ำบ้านเราเลยโอ้ใช่จริงด้วย น้ำดื่มผาป่อง น้ำรสชาติน้ำภูเขาเป็นเอกลักษณ์ อันนี้น้ำพระเอก น้ำภูเขาพระเอก น้ำ อาบน้ำเอง
อะไร
นะครับอ่ะต่อฝากช่องโก้จกอกกกอกด้วยจ้ะอ่ะ
ไปไปยืนเฮี้ยงทางในเร็ว
ก็มาดูนะคะพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะก็ทำงานกันนะคะช่วยลุงขนขยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องฝากร้านเลยครับ แถวอ่ะ แถวอะไร
จะไป
คุณอะไรครับนี่
เอาข้าวเหนียวให้พี่สิบบาท
ไป
จก
โอ้ยบอกกล้าจกดอก
อ่าผมอ่านผมอ่านไม่ถูกนะครับว่าจะอ่านถูกเปล่า
ไม่ จกขายให้พี่เลย
ไม่
คุณภูนาหรือเปล่าคุณภูนาพากินหรือเปล่า
ได้งั้น
P W O N N A
ค่ะ อันนี้เราก็จะไปร้านแม่มาต่อยนะคะ
นาหรือเปล่า นานะ
เพราะว่าเราอยากได้ข้าวเหนียว
นาพา
นะคะ น้องเขานึ่งข้าวเหนียวมา
ฝากร้าน
นะคะ
อาจารย์ อาจารย์อะไรดี มาอ่านเลย อาจารย์กอไก่
นี่นะคะกำลังจะเปิดร้านนะคะ
ครับสำหรับกุ้งเผาต้องเป็นนองหนึ่งนะ อาจารย์กุ้งเผามุกดาหาร ครับสามแยกไบพาสทาง ทางไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ
ไม่ไม่พี่
นะครับ ถ้าถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ คุณพิมพ์มาบอกว่า ลุงฝากร้านอกุ้งเผาหรือเปล่านะครับมุกดาหารนะครับสาขาสี่นะครับอยู่ตรงสามแยกบายพาสนะครับ
เอาเลยพี่จกเอาเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจอยู่ด้วยกันน่ะ
ทางไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับด้วยนะครับลุงอ่าน่าจะเป็นออกุ้งเผาเนาะ นะครับฝากให้แล้วนะครับ ใครผ่านไปก็อย่าลืมนะครับแวะทานนะครับร้านอาหารน่าจะมีเมนูเยอะนะผมว่าน่าจะเป็นร้านใหญ่ มีส่วนลด
นี่นะคะ
อ่ะว่ามีส่วนลด ไปซื้อใบขับขี่มีส่วนลด
น้อยจังน้อยจัง
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้รวยๆนะคะ ค่ะอันนี้นะคะน้องแม่มาต่อยนะคะก็ได้ให้ พี่พงษ์นะคะก็ได้ให้ข้าวเหนียวนะคะจริงขอซื้อแต่ว่า พี่พงษ์ไม่ไม่คิดเงินนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำใจจากน้องแม่มาต่อยนะคะแล้วก็พี่พงษ์นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ๋อตลอดตลอด
ค่ะอันนี้เราก็ขยับนะคะขยับ นะคะตอนนี้ก็ กำลังจะขนขยะไปทิ้งนะคะ ค่ะ ลุงเสือได้ขนขยะไปทิ้ง
พี่เสือเดินอีกเดินอีก
เนี่ยค่ะก็ช่วยกันนะคะ ต้องมีนะคะยูทูบเบอร์ค่ะช่องแต่ละช่องที่ช่วยก็มีช่องบ่าวต้อยนะคะช่องแอนนะคะแล้วก็ช่อง ไอกาอิช่องตุ๊กตาช่องตูมตามนะคะ ช่องไทยบ้านนอกเด้อ ช่องลุงจิมมี่ค่ะก็ช่วยกันนะคะ
ผมไม่เอาผมไม่เอาน้ำ
ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องยูทูบเบอร์ก็มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ขนขยะที่บ้านลุงไปทิ้งนะคะ
โอเคเอากล้องให้หน่อย กล้องให้พี่หน่อยไป ครับครับพี่เอาต่อยขึ้นมา
ชั่วโมงครบยัง ยังครับ เขาบอกว่า
อุ้ยกระเป๋าด้วยขอกระเป๋า
ต้องหน่อยอ่ะต้องมาแล้วนะครับ ลุงกับลุงกิมทำให้คำขำแต่เช้าเลยค่ะนะคะ
ขอซื้อแม่มาต่อยกับ
อย่าว่าป้ามากนะสงสารป้าจากป้านี่แหละครับ
เขาหิวข้าวเรากินข้าวมาเราหิวข้าวเราหิวข้าวแล้วนะ
ภรรยาพูดแบบนี้นะครับ หวานมากนะครับ ไม่หวานมาก
เดียว
ไม่แข็งมากนะครับ กลางพอนะครับ
กลัวเจ็บ
ปิกาจูนะปิกาจู
เลอะเทอะ
ปิกาจูจ้า ขนมปังกับกาแฟนะ
ดูย้อนหลังด้วยผมตอบใหม่ขอบคุณครับ
คุณมะละกอคนสวยมอบกุหลาบแล้วนะครับนะครับ
เอ๊ะช่องนั้นมีแต่คุณมะละกอช่องนี้ไม่มี
ครับอย่าลืมนะครับชานะครับแล้วก็
นี่คือเขาสับได้สวยไง เราชอบคิ้วนี้เพราะว่า
นะครับกับชาบริชาคุณภาพ
เกลียดมัน
นะครับ
มันน่าเกลียด
ชาคุณภาพระดับโลกนะครับ นะเป็น ชาคุณภาพของไทยเรานะครับ ชา ปลูกเองนะครับที่เชียงใหม่หรือเปล่านะ ครับชาของไทยนะครับ ชาไทย
ดูอันนี้ เรามาดู วันค่ะ ของตัวเองนะ
สนใจสั่งซื้อมาที่ซีแซ่บเสื้อผ้าสวยๆ add ไลน์มาเลยค่ะสี่ศูนย์สี่นะคะอะไรเนี่ย เดียวเดียวมากเหรอ
เดียวอะไรเงี้ยลูก
D E L M D นะครับ
อ่าไลน์ป้าแตนนี่แหละ add ไลน์ป้าแตน
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่กับโมโนมนะครับ ป้าแตนมาแล้วนะครับใครที่ ลูกนี้ก็จะลืมบายบายมั่งมีแล้วนะครับบายมั่งมีนะครับนะครับ ผ้าสวยๆปิ้วเลยครับ
อะไรเนาะ เดี๋ยวใช่มาถอด
อ่าถอดอยู่
โอ้ยแม่นมาถอดไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อคืนนี้
อาบอาบอยู่
ร้านเลิก
หามาหาตัวอะไร เอาขึ้นรถมาก็แอดทีเลย มานั่นเอาไว้คนเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานนั่นน่ะ คนเฮ็ดเบียกมันนั่งเฮ้ยโอ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ